เคลียร์ให้จบ
มาถึงช่วงนี้นะคะเคลียร์ให้จบค่ะคงต้องจบจริงๆแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงความสัมพันธ์ว่าคำว่าเป็นพ่ออยู่เหมือนเดิมเป็นพ่อหรือแฟนหรือยังไงไม่รู้แหละนะคะได้เจอลูกบ้างหรือเปล่าของคุณเบนซ์เรซซิ่งเราคงต้องมาถามค่ะว่าชีวิตที่ออกจากคุกมาตอนที่ไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นดิฉันเคยเห็นเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญคนหนึ่ง ในสนามแข่งรถ
ครับ
นะคะอันนี้ก็พูดกันตามตรงและคุณก็เป็นเด็กที่ขยันทำมาหากินทำธุรกิจแล้วก็มีรถดีๆให้ใช้มีใช้ชีวิตอยากกินอะไรก็ได้กิน
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งต้องไปอยู่ในคุก มันพลิกเลยไหม
ก็จริงๆก็ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเราก็มีการเตรียมใจไว้ล่วงหน้าแล้วเพราะว่าเราจะไม่เผื่อใจไว้เลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง
อืม อืม
เราก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจเข้าไป
อืม
ครับแต่ก็เข้าไปก็
พอเข้าไปเตรียมตัวเตรียมใจเข้าไปแล้วของจริงอ่ะมันเหมือนในใจคิดไว้ไหม
แต่เตรียมตัวเตรียมใจต้องบอกว่าเตรียมใจเนี่ยไม่นาน
เออ
คิดว่าไม่นาน
อ่าฮะ
คิดว่าสักอาทิตย์สองอาทิตย์รอทำเรื่องประกันตัวแต่เนี่ยลากไปยาว1
เออเออ อืม
ปี 3 เดือน
1 ปี 3 เดือน
ใช่ครับ1 ปี 3 เดือนที่ต้องอยู่ข้างใน
ใช้ชีวิตในนั้นมีเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่า ค่อนข้างที่จะลำบาก
อืม
ไม่สบายค่อนข้างที่จะลำบาก
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการกินการนอน
ค่ะ
ทุกอย่าง ก็กิจวัตรประจำวันทุกวันจะเหมือนกันหมดแต่ว่าจำนวนประชากรของผู้ต้องขังในประเทศไทยต้องบอกว่ามันมีจำนวนที่เยอะมากเยอะเกินกว่าที่เรือนจำจะรองรับไหว
อืม อ่า
ณปัจจุบันเนี่ยมียอดผู้ต้องขังประมาณ370,000 คน
ค่ะ
ครับซึ่งเกินไปหลายเท่ามาก
อือฮึ
การนอนเนี่ยพี่บุ๋มผมต้องบอกเลยว่าปกติเรานอนกันก็สบายสบายนอนเตียงมีแอร์มีหมอนข้างอะไร
ค่ะ
นี่คือการนอนแบบว่าไหล่ชนไหล่
อืม
เนี่ยคือนอนคือไหล่ชนไหล่ชนไหล่ชนไหล่ทุกคนเรียงกันไปเลยห้องหนึ่งประมาณ70คน
อืม โห
ขาก็คือเอาขามาไขว้กันอย่างนี้ไม่มีการยืดไม่มีการยืดสุดเลย
เออ ถ้านอนพลิกตัวนี่คือจบเลยใช่ไหมเนี่ย
พลิกไม่ได้ครับต้องค่อยๆตะแคงตะแคงพลิก ครับ
ในพื้นที่ใครพื้นที่มัน
ใช่ครับ
อาหารนี่เป็นเหมือนในข่าวที่เราเคยเห็นไหมไอ้ที่เป็นเศษกระดูกไก่เป็นอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ก็ค่อนข้างจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าก็ถือว่าพอทานได้แต่อย่างน้อยก็คือว่าอาหารปรุงสดใหม่ร้อนตลอด
อ่า
แต่คือเราก็พอที่จะประทังชีวิตไปได้
อืม
ครับ
แล้วชีวิตในคุกเนี่ยคือถามตามตรงมีตั้งเจ้าพงเจ้าพ่อเขามารังแกคุณไหมเหมือนในหนังไหม
ถ้าเหมือนที่เคยได้ยินมาเนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสมาเนี่ยแทบจะไม่มีแล้ว
อืม
เพราะว่าผมว่ามันยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
แล้วทุกคนก็อยากจะทำตัว ประพฤติดีเพื่อที่จะได้เลื่อนชั้นแล้วก็กลับบ้านให้ไวขึ้นไม่อยากมีเรื่องมีราว
อืมอืม เข้าไปในนั้น เนี่ยเขารู้ไหมว่าคุณคือเบนซ์เรซซิ่ง
เขารู้ตั้งแต่ยังไปไม่ถึงเลย ครับก็คือ
มีรับน้องไหมอะ
ไม่มีการก็คืออาจจะแบบด้วยเป็นคดีดังเขาก็จะดูแลแบบว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับเราเพื่อที่จะไม่มีปัญหาว่าโดนทำร้ายหรือโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อือฮึมีโดนทำร้ายไหมอะถ้าอย่างนั้น
ไม่มีถ้าให้เอาตามตรงผมว่าคนข้างในเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะช่วยเหลือกันเพราะว่าต้องบอกว่าไม่มีใครอยากเข้าไป
อืม อืม
พอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาต้องที่จะดูแลกัน ครับ
เคยถามคดีอื่นๆไหมที่คุณอยู่ด้วยกันอะส่วนใหญ่แล้วเขาติดคดีอะไรกัน
ในที่ผมเข้าไปเนี่ยคือทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลาง
อือฮึ
จะมีแค่คดียาเสพติดอย่างเดียว
อือฮึ
ไม่มีปล้นไม่มีฆ่าไม่มีข่มขืนทุก
อืม
คนที่อยู่จะเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติด
ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับตรงนั้น
ใช่ครับ
ได้มีกูรวมกลุ่มรุมแก๊งมีเพื่อนจากในนั้นมาไหมคะ
ก็เราก็คุยกันนะคือพอเข้าไปก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปที่เขาอาจจะเดินผิดพลาด
ค่ะ อืม
อาจจะแบบเสพยาบ้างจำหน่ายบ้างโดนหลอกบ้าง
อืม
อะไรก็แล้วแต่เหตุผลที่เขาเลือกที่จะทำ
ค่ะ
ครับ
ตอนที่ได้ออกมาวันแรกที่ได้ก้าวเท้าออกจากลูกกรง
ครับ
รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่า โล่งมากดีใจแบบว่าเหมือนได้แบบ ผ่อนคลายแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างเบาลงไปเพราะว่าเรามีความหวังมาตลอดเรายื่นประกันไปเยอะมากเป็น10ครั้งอะ
อืม
ปี3เดือนเรายื่นไปเกือบจะทุกเดือนเราหาพยายามหาเหตุผลมาไม่ว่าจะ เรื่องหลักทรัพย์เรื่องพฤติการเรื่องแห่งคดีใดๆแต่สุดท้ายเราก็บอกที่บ้านว่าไม่ต้องแล้ว
อืม อืม
เรารอสืบเลยเพราะเราก็มั่นใจมาตลอดว่าเราไม่เกี่ยวข้อง
อืม อืม
ครับเราก็รอสืบจนสุดท้ายศาลเขาก็พิพากษายกฟ้องเรื่องยาเสพติดไป
ค่ะ
ครับก็ได้ประกันตัวออกมาตามขั้นตอนแบบปกติ
ตอนที่อยู่ในคุก
ครับ
เคยคิดไหมว่าแวบๆนะ ถ้าโดนจริงศาลไม่เชื่อ
ครับ
หรือจากหลักฐานอะไรก็ตามที่เราอ่อนจนเกินไป
ครับ
ติดนานเลยแหละคดียาเสพติดเนี่ย
ครับ
ไม่ได้ออกมา คิดอะไรไว้ไหมว่าเราจะทำยังไงกับครอบครัว
ก็ ทางครอบครัวเนี่ยผมว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว
อืม
แต่ผมมั่นใจมาตลอดตั้งแต่ก่อนเข้าไปว่า สุดท้ายแล้วด้วยหลักฐานที่เรามีอะเราสู้ได้
คือยังมั่นใจ
มั่นใจ
ไม่ติดแนวแน่นอน
แล้วต้องบอกพี่บุ๋มว่าโทษที่ผมโดนเนี่ยประหารชีวิต
อืม ใช่ไง
ครับ
ต่อให้สารภาพก็ตามอะ
คือ ผมไม่สารภาพ
เออออกคนสู้ต่อก็ประหารเลย
ผมสู้ด้วยเอกสารผมไม่มีการพูดลอยๆผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
อืม
ผมสู้ด้วยเอกสารหมดทุกอย่าง
อืม
สิ่งที่เขาฟ้องอะไรมาผมหักล้างได้หมด
มีการพูดคุยกับลูกเมียไว้ก่อนไหมเฮ้ยถ้าพี่ไม่ได้ออกหนูหาผัวใหม่ได้เลยอย่างเงี้ยอารมณ์เงี้ยไหมมีไหม
ก็ไม่เชิงครับเราจะไม่พูดในทำนองนั้นเพราะว่าเราก็อยากจะให้กำลังใจเขา
อืม อืม
ซึ่งผมรู้ตัวมาล่วงหน้าอยู่แล้วว่าในวันที่เขายื่นฟ้องเนี่ย
อืม
น่าจะไม่ได้ประกันตัว แต่ทุกคนเขาก็มีความหวังว่าเอ้ยน่าจะได้แหละ
อืม อืม
เราก็ไม่ได้จะหลบหนีไปไหนเราก็บริสุทธิ์ใจสู้มาตลอดแต่ผมคิดเอาไว้เผื่อไว้แล้วว่าน่าจะไม่ได้แต่เราไม่อยากพูดกับคนอื่น
ในวันที่ วันนั้นนะอดีตภรรยาคุณ
ครับ
มีการโดนสืบสวนสอบสวนด้วย
ครับผม
คุณเครียดไหม
ก็เครียดในส่วนที่เขาน่าจะมีผลกระทบกับงาน
อืม
แต่ในพฤติการของคดีจริงๆแล้วเนี่ยมันห่างมาก มันห่างมากไม่ว่าจะสืบจะอะไรยังไงสุดท้ายแล้วก็ไม่เกี่ยวข้อง
อืม แล้วความสัมพันธ์หลังจากที่อยู่ในคุกปีกว่าๆมันทำให้เป็นสิ่งที่
ครับ
ให้ห่างกันด้วยหรือเปล่า
ก็มีส่วนด้วยครับด้วยอาจจะด้วยตัว ที่เขาต้องทำงาน เยอะแยะเดินสายไปทำงานหลายที่เนี่ย
โอ้เขาทำเยอะมาก
ใช่ครับก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาเยี่ยมด้วย
อืม
ก็จะมีแต่ครอบครัวมามีพี่ชายมีคุณแม่มา
คุณเป็นผู้ชายหวานๆไหมแบบพูดกับเขาตามตรงไหมเฮ้ยมาเยี่ยมบ้างหรืออะไรบ้างหรือเป็นคนนิ่งๆแบบไม่ยอมพูดว่าอยากได้อะไร
ก็มีฝากไปบอกเหมือนกันครับว่าถ้าว่างเนี่ยแบบว่าไม่ติดงานไม่ติดอะไรเนี่ยถ้ามีเวลาก็แวะมาบ้างแต่ว่าเราจะ
อืม อืม แสดงว่ามีคิดถึง
ก็ต้องมีคิดถึงอยู่แล้วแต่ว่าจะไม่ให้พาลูกมา
เพราะเนี่ยคือเหตุผลที่จะถามเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราฟังจากแพทย์ณปภามาโดยตลอดว่าตอนที่เขาอยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณแพทย์ไม่พาไป
ครับ ครับ
ด้วยเป็นคำขอร้องจากตัวคุณเองเพราะอะไรคะ
ใช่ มันทำใจไม่ได้ คือก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย3 เดือนเลสซิ่งอายุ3 เดือน
อืม
แพทก็ไปทำงานผมก็อยู่บ้านช่วยเลี้ยงลูกเราก็ไม่เคยเลี้ยงก็ลูกคนแรกอะเราก็
อืม
นั่งเปลี่ยนแพมเพิร์สเช็ดก้นเช็ดอะไรไปเราก็รู้สึกว่ามันผูกพัน
อืม
ครับแล้วการที่วันหนึ่งเราต้องหักเหเลยเพิบแล้วเราก็ไม่เจอเลย
อืม
เราทำใจไม่ได้ที่เขาจะต้องพามาแล้วเราจะต้องเจอเขาแค่แบบว่าแค่กระจกกั้นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราไม่สามารถที่จะกอดไม่สามารถที่จะสัมผัสอะไรได้
อืม
ก็บอกว่าไม่ต้องพามา ก็อดทน
เนี่ยพูดแค่นี้คุณยังน้ำตาจะไหลเลยนะเนี่ย
อดทนรอนิดเดียวผมมั่นใจว่าผมได้กลับไปอยู่แล้ว
อืม ครั้งแรกที่ได้กลับมากอดลูกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกผมก็ มันเกินจะบรรยายครับมันดีใจที่สุดอยู่แล้วที่เราได้กลับมา
อืม
แม้กระทั่ง บอกว่าไม่ให้พามาเขาก็ไม่พามาเลยแต่ก็มี
อืม ค่ะ
ส่งรูปมาให้ปริ้นรูปมาให้เราก็ดูเรายังร้องไห้เลย
เออ
เพื่อนๆก็แบบเห็นแล้วโอ้โหไม่ได้แล้วดูแล้วแบบเราต้องเอาแอบไว้ในแฟ้มอะพยายามจะไม่ดูไม่อยากเห็นไม่อยากรู้แบบเนี่ยการพัฒนาการเขาโตมาโตมาแต่ว่าเราไม่ได้เจอกับเขา
เออ เออ อืม
ครับ
คือ ถามตามตรงเบนซ์เรซซิ่งอ่ะผู้ชายที่มีแต่ ความสนุกสนานความซ่าอยู่ในตัว
ครับ
ร้องไห้เป็นด้วยเหรอ
มันอ่อนไหวมากพอเราอยู่ข้างในเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าเราไม่รู้อนาคตเหมือนกัน
อืม
สิ่งที่เราหวังเอาไว้มันอาจจะไม่เหมือนอย่างนั้นก็ได้แล้วพอดีว่าช่วงที่เข้าไปข้างในเนี่ยมันจะมี มิวสิกวิดีโอ
อืมอืม
อยู่อันหนึ่งที่เขามีแพทกับเลสซิ่งไปถ่าย
อืม
ก็มีบางทีช่วงที่เขามีให้ดูทีวีก็มีฉายมาแล้วก็ได้เห็น
อืม อืม
แล้วก็ร้องไห้ตลอดจะเปิดกี่ทีแล้วก็ร้องไห้จนเพลงนี้มาปุ๊บเพื่อนๆจะหันมามองแล้ว
เออ
เตรียมตัวเบนดูเบนร้องไห้ได้เลย ครับ
<laughs> เป็นพระเอกมิวสิกในเรื่องไปไกลๆว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ ใช่
มีการพูดคุยกันไหมคะว่า เฮ้ยออกไปแล้วจะเป็นยังไงณวันที่คุณอยู่ในคุกอยู่
ก็ในส่วนนั้นยังไม่ได้คุยถึงขั้นนั้น
อืม
เราก็มีการเจอกันบ้างเวลามาที่ศาลที่อะไรก็ถามไถ่ว่าเป็นยังไงเหนื่อยไหมทำงานอะไรยังไงปกติครับ
อืม อืม เอาละถ้าฉะนั้นในช่วงหน้าจะมาพูดคุยกันต่อค่ะถึงความสัมพันธ์ของคุณเบนซ์และคุณแพทนะคะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงเป็นแค่พ่อและแม่ของลูกเท่านั้นจริงหรือเปล่าจะไม่มีวันหวนคืนเลยหรือไม่ในช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
เคลียร์ให้จบ